สวัสดีค่ะทุกคน ต่อด้วยจากคลิปถัด จากคลิปนั้นนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะคะ อันนี้ก็คือที่เก็บของ อันนี้พวก กระดาษในห้องน้ำ Papier Toilette นะคะ แล้วก็พวกแก้วพวกจานอะไรเงี้ยต่างๆนะคะ เขาทำได้ดีมากเลยขอบคุณที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณชาวสวิตเซอร์แลนด์ทุกๆคนและขอบคุณประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาก ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเขากำลังจะติด นี่นะคะก็จะมีฝั่งนี้ด้วย นี่นะคะเขาก็ เนี่ย ทำอย่างดีเลยนะคะ ให้เราได้ใส่ของอะไรเงี้ยได้สวยงามพื้นก็แบบ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็น deep freezer นะคะ ก็ ประมาณนี้ แล้วเราก็ปิดไฟกัน มาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ห้องนี้นะคะยังไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทำใหม่นะคะเขาก็จะทำเป็นห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ห้องนี้ ตอนนี้เก็บของอยู่นะคะ ก็แต่ก่อนก็เป็นที่โบว์ลิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บของอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใหญ่อยู่ ก็นั่นแหละค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เดินขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ ตรงนี้เป็น Büro นะคะ ก็ Büro นะคะ ห้องนี้ ห้องสำนักงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บของนะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเขาก็ย้ายออกนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ น่าจะมี2ชั้นนะคะ ก็ยูเครนอยู่ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำคนพิการ ทางนี้ก็จะเป็นซาลนะคะ ที่เคยพาดูอะ ประตูเข้า ห้องครัวนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ โอ้ยเดี๋ยวพาชม kitchen ด้วยดีกว่า kitchen แล้วก็พาชมซาลเลยด้วยก็ได้นะ นี่ก็จะเป็น เครื่องแคชเชียร์ของเรานะคะ ติดต่อได้ที่นี่เลยนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ จำไม่ได้ละ ซื้อที่ซังกาแลนนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นเครื่องล้างแก้วนะคะ ก็จะเป็น Stange นะคะเบียร์ นี่เราเลือกเองนะคะ ชนัฟอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เดี๋ยวเราจะรดน้ำต้นดอกไม้ด้วย เราเตรียมไว้นะคะ กาแฟ เครื่องกาแฟก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เราก็จะมีแบบนี้ด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ นี่ลิฟต์ เราก็จะได้ไม่ต้องยกของหนักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานอันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณเกมไมเดย์นะคะ Danke vielmals นะคะ อันนี้เราก็ซื้ออันนี้มาใหม่ <laughs> ซื้อแม่งทุกสีเลย <laughs> แต่ว่ามีสีขาวอยู่แต่เอาซ่อนอยู่บ้านนะคะ ซื้อตอนที่มันลดราคา ห้องครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ห้องครัวนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่ใส่สลัดนะคะ นี่ก็จะมีบันไดนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์ แต่ว่าเขาไม่เปิดบ่อยๆนะคะ เปิดเฉพาะสำคัญ อันนี้ก็เป็นเครื่องน้ำแข็งนะคะ ก็จะเป็นช่องฟิต อันนี้ก็ตู้ช่องฟิต อันตู้เย็น อันนี้ตู้ใส่ของทำความสะอาดนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องทำสลัดอะไรเงี้ย อันนี้ก็ห้องเก็บของนะคะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นของเรามีสองชั้นเลยนะคะ เอ้ย มีสองห้อง ห้องแรกกับห้องที่สองเลย โอเคค่ะ ทีนี้เราก็เดี๋ยวพาไปชม เขาเรียกว่าอะไร ตู้ เอ้ย เครื่องอะไรเงี้ย ทุกอย่างเลย แบบดีมากเลยนะคะ สามารถทำอาหารไทยอะไรแบบนี้ได้ นี่นะคะ ก็มีทุกอย่างเลยนะคะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็ใส่จานนะคะ ตรงนี้อะไรเงี้ยต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ตอนนี้นะคะเราก็เปิดไฟ Dunkel เฮ้ย เฮ้ย เปิดไฟไม่เป็นนี่หว่า อันนี้อะไรอ่ะ Help Oh my god โอเค เปิดไฟปกติ นี่ค่ะก็จะเป็นซาลนะคะ แบบแล้วก็จะจัดงานตรงนี้เยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ครัวนะคะ สวยมากๆเลยครัวสไตล์สวิตเซอร์แลนด์ค่ะแบบ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ เครื่องกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ใส่ของเครื่องล้างแก้ว ถ้าล้างจานก็ไปล้างในร้านนะคะ นี่นะคะก็ มันมีทั้งแบบ อันนี้ก็ใส่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เวที แล้วก็เครื่องคนเล่นเครื่องเล่นเปียโนนะคะ ตรงนี้ มันมืดแล้วมันต้องเปิดไฟอ่ะ I don't know also โอเค ตรงนี้มันก็สามารถเปิดได้นะคะ โอเค เรากลับดีกว่า นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ล็อก ประตู โอเค ปิดไฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิด โอเคนะคะ แล้วเราก็ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะกลับบ้าน นี่ค่ะก็ Stammtisch ข้างหน้าก็จะเป็น Terrasse นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากๆเลย ที่จอดรถก็กว้างขวางด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็เริ่มทำงาน เดี๋ยวขอทำงานแป๊บนึง สามารถมาเยี่ยมได้นะคะ อยู่ที่ Fischenthal ซูริกนะคะ อยู่ใกล้กับรุตตี้นะคะ แล้วก็ รัปโปสวีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาฝั่งนี้อะไรเงี้ย นั่นแหละ อยู่กับธรรมชาติสวยมากๆเลย แล้วก็ถ้าไปซูริกก็ง่ายด้วยนะคะทุกคน ก็ อย่างนี้นะคะ เปิด ก็จะเป็นกากของกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราไปทิ้งก่อน แล้วก็ล้างนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ เรามาทำการไหนผ้าเช็ด นี่ค่ะแล้วก็ การเช็ดเราก็จะใช้แบบ น้ำอุ่นๆนะคะในการเช็ด มันจะได้แบบสะอาดเราก็เช็ดอันนี้ก่อน